สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มาเจอกับเจ้าน้องงูตัวนี้นะครับ เป็นน้องงูเห่าสุมาตรานะครับนะตัวนี้จะเป็นฟอร์มสีออกดำๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นลูกเพาะนะครับ แล้วก็นิสัยก็ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ค่อยขู่เลยนะครับ เนื่องจากเป็นลูกเพาะแล้วก็ถูกเลี้ยงด้วยคนมาตั้งแต่ตัวเท่านิ้วก้อยครับทุกคนนะกว่าจะตัวเท่านี้นะครับ ก็คุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดีนะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะกัดไหมก็มีโอกาสที่จะกัดนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรนะครับ เราจะไม่ทำด้วยความประมาทนะครับ คือเขาจะคุ้นเคยชินกับคนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะกัดได้อยู่ดีนะครับ ตัวค่อนข้างอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับนะเนื่องจากเลี้ยงมาเป็นอย่างดีนะครับ น้องนะครับก็เป็นงูเห่าที่สามารถที่จะพ่นพิษได้นะครับนะเขาเป็นงูเห่าพ่นพิษสุมาตรานั่นเองนะครับ ก็พบเจอได้ทางตอนใต้นะครับของประเทศไทยนั่นเอง ฟอร์มสีดำแบบนี้นะครับ ผมก็เพิ่งได้เคยเลี้ยงเป็นตัวแรกของตัวเองเลยนะครับนะไม่เคยเลี้ยงเลย